มาดูบอนกระดาษด่างของน้าสง ใบนี้ก็ เหี่ยวแห้งไปแล้ว ใบ ด่างใบนี้ก็เริ่มอีกแล้ว มีรอยช้ำน้ำตรงขอบขอบอีกแล้ว ก็ เดี๋ยวน้าสงจะลอง รื้อดูรากของเขาว่า เขาจะมีรากออกมาหรือยัง ต้น นี้ที่น้าสงเคยลงคลิปไปคราวก่อน ที่มันไม่มีรากเลย ก็ ตอนนี้ใบนี้ก็ แห้งเหี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะมี รากออกหรือยัง เห็นเขาเขาช้ำน้ำตรงนี้อีกแล้ว ไอ้ขาวๆนี่ เลี้ยงยากมากเลย ไปเดี๋ยวน้าสงจะเปิดออกให้ดู เคาะออกเลย โอ้โหรากเขาก็มีอยู่นะ โอเค รากเขามีอยู่อ่ะ ลื้อเลยลื้อเลย จะเป็นยังไง ทำไมมันช้ำน้ำออกมาบ่อยๆ ถังตัวนี้เราเจาะด้านข้างมันเลยเป็นขังน้ำด้านล่าง แต่ก็มีรากแล้วนะอืมน่าจะรอดอยู่น่าจะรอดอยู่ โอ้น่าจะรอดละโอ้ดูสิ เนี่ยขนาดเนี้ยยังจะมีหน่อมาเฉยเลย แปลว่าอายุเขาได้แต่มันเล็กเฉยๆ อายุเขาได้อายุเขาได้ นี่นะสงจ้อลอง แกะออกไปเลย แต่ตายหรือเปล่าเนี่ยฮะ แกะออกเงี้ยตายไหม ไม่น่าจะตายนะ น่าจะรอดนะ คงรอดให้น้าสงละ อืมเห็นไหม มีรากแล้ว ทีนี้ก็จะโอ้โหดูสิ แทงหน่อเฉยเลย โอ้โห อ่ะ ใส่ดินอย่างนี้ละ ดูแลรักษากันไป มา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  อืมออกรากนะทุกคน ไม่ตายง่ายๆนะ อืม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 เห็นรากแล้ว สำคัญเลย อย่าให้ เขาฉ่ำน้ำมากไป มีมดมีแมลงอะแห้งไปก็มี เดี๋ยวเราเอา ดินมาใส่วัด ใบไม้มาใส่สักหน่อย ดินปลูกก็ง่ายๆเลยก็อย่างนี้แหละ ใส่ไปเลย ดินธรรมดา ดินปลูกบอนสีได้ซ้ำไป แต่คือให้โป่งๆหน่อย ใบมะขามก็ยังมีเลย ก็ เขาไม่ตายนะทุกคน ไม่ตายง่ายๆ แต่ถึงจะมีรอยฉ่ำน้ำอยู่บ้าง ก็ไม่ตาย อืม แช่น้ำเลย แล้วรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็จะ เอา ตั้งไว้ในร่มแล้วก็ สองวัน ถึงจะรดน้ำอีกทีหนึ่ง คงไม่ตายหรอก เห็นรากเห็นอะไรดีแล้ว นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เห็นใบ ไอ ใบที่ ของเขาที่ ขาวๆตรงนี้มัน มีรอยเหี่ยวๆมาอีก นึกว่าจะ เรียบร้อยไปอีกแล้วนึกว่าจะเน่า หรือดูแล้วไม่เน่า ก็ง่ายๆถ้ามันเน่า มาวิธีที่จะรักษาคือเราทำให้มันแห้งๆ ให้ดิน ชื้นออกไปทางแห้ง แล้วก็ เอาไว้ในที่ร่ม พยายาม ทำใจไม่ต้องรดน้ำมัน ปล่อยให้ ถึงขนาด เกือบจะแห้งเลย ถึงว่ารดน้ำทีหนึ่ง เขาก็จะฟื้นขึ้นมาได้ ก็ เดี๋ยวจะได้ เปิดให้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าเขาจะ อยู่รอดปลอดภัย ถึงต้นใหญ่หรือเปล่า สำหรับต้นนี้จะเอาไว้เลย คงไม่แบ่งให้ใครละ โอเคก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ